เราจะทำหมกหม้อเนาะ อันนี้เราจะใช้แทนหัวปลีเนาะ เราไม่มีหัวปลีเราก็ใช้มะละกอแทน adapt เอา เพราะมะละกอที่เนี่ยเยอะมาก หัวปลีก็เยอะแต่มันเป็นหัวปลีกล้วยหอม มันกินไม่ได้มันขม ก็มี อันนี้มะละกอแทนหัวปลีนะ หอมหัวใหญ่แทนหอมแดง เนื้อแล้วก็ใบแมงลัก ในครกนี่ก็มีข่าตะไคร้กระเทียม แล้วเราจะใช้พริกป่นนะ เราไม่มีพริกแห้ง โอเค เดี๋ยวไปดูกันตำพริกก่อน พริกแกงที่เราตำเมื่อกี้นี้นะ อันนี้คือสไตล์เรานะ ไม่ได้สไตล์คนอื่น สไตล์เราคือมีอะไรก็ใส่ไป เราก็มโนเอาว่า เอ้ย อันนี้มันคือหมกหม้อเว้ย อันนี้มันคืออ่อมเว้ย อะไรประมาณนี้ เราก็มโนเอา แล้วก็น้ำล้างครกหน่อยหนึ่ง โบราณบอกน้ำล้างครกอร่อย แล้วเราก็ใส่แป้งข้าวเหนียวแทนข้าวเบือเนาะ นี่คือสไตล์เราไม่ได้ แล้วเราก็ใส่เนื้อลงไป กลุ้มใจจริงๆเลย โต๊ะมันสูง เราก็จะใส่น้ำมันหอยไป อุ้ย ใส่น้ำมันหอยไป1ช้อนโต๊ะ เพราะว่าในน้ำมันหอยอ่ะเราปรุง เราใส่น้ำตาลน้ำใส่อะไรเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำปลาไปนิดนึง จะเค็มไหมเนี่ย ใส่หอมลงไป สารเผ็ด แล้วก็ใส่ใบแมงลักเข้าไป คนให้มันเข้ากัน นี่ก็เย่งจนสุดตัวเลยนะเนี่ย เพราะว่าโต๊ะอันนี้มันสูงใต้ราวนมเราเลยอะ หรือว่าเราเตี้ยมากวะ ไม่หรอก อันนี้มันเป็นบ้านที่นี่มันเป็นไซส์ยุโรป เนี่ยบ้านหลังนี้มันใต้ราวนมเราเลย นี่นะ แล้วเราก็เติมน้ำไปหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็ตั้งหม้อปิดฝาไว้ น้ำไปหน่อยหนึ่ง โอเค ใส่น้ำกะว่าเนื้อสุกน้ำก็แห้งพอดี กะว่ามะละกอสุกอะ เนื้อสุกง่ายอยู่แล้วเพราะเราหั่นชิ้นบาง กะว่ามะละกอสุกก็คือสุก โอเค ค่อยมาดูกันใหม่ 10 นาทีแล้ว หมกหม้อ หอมหอม มันก็จะประมาณนี้นะหมก ไปกินข้าวกัน ไม่รู้เขาเรียกว่าเมนูอะไร เมนูตามใจฉันน่ะ แต่ว่าเราอยากกินหมกหัวปีเนาะ เราไม่มีหัวปีเราก็เลยใส่มะละกอแทน เราก็คิดว่ามันเป็นหัวปีก็แล้วกัน โอเค มากินข้าวกัน